เขานาแซงงามบ่ บ่ได้หวานอันที่ดำเอา นี่ใครเป็นเท้าเข้าปะเท้า ผู้คน นี่วันนี้เขาบ่ได้ดำ มีว่าหาพี่น้อง พาเขา สุกเลย เขาเกี่ยวเขาหน้าแซง เบิ่งสิพาเบิ่ง อยากเขาดิ เห็นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง เด้อ พี่น้องป้องปาย สุขุสุขคน
เด้งเอาเด้ง
มาหาแม่เฒ่ามื้อนี้กะ นี่เขานาแซง ดำแล้วเด้เนาะ คนดำนาพี่น้อง ใส่แม่เฒ่าเด้
ใส่มุม
เขาจ้าง บ่หันไปไกลเนาะอย่างหาย
มาทางนี้
ป้า ฮึ
ทางนั้นแล้วก็ไป
อย่าเพิ่งก่อน คือว่าเห็นตักแตนนะพี่น้อง มาทางพี่ก่อน นี่หมากเขาดิบ ยังบ่ทันสุกเนาะพี่น้อง ใช่
โอ้ย เป็นไหนเป็นหมวก
อืม เสื้อสีเขียวแล้ววะ
ไปยังทางนั้นนะแม่นบ่ทางไม่เดา
นี่น้ำมาจับเด้อ ไอ้สิเบิ่ง คันเราจับมันมันสิยุบเนาะพี่น้อง เอ้ยเชะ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  เชะเชะนี่เห็นเห็นเห็นอยู่คนเดียว นี่เห็นแล้ว เดี๋ยวเขาจะต้องมันหันหัน สามันมีเวทมนต์นะ
นี่นี่นี่
นี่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 เด้อ
นี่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 พี่น้อง
เบิ่งพี่น้อง นี่ยังบ่ทันอ่านทำไร เขาจะจับมาเด้อ ใบหนึ่ง สองใบสามใบตามไปเลย ตัวนี้ เขาได้ว่ามันติ้งนะพี่น้อง
มึงดูมันจับนี่อ้อม นี่มันจับ
นี่เนาะดอกมันมันก็สิเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง
มันเป็นกีดอกหมากกระทินเนี่ย
คือดอกมะกะทินนี่ใบมันก็คือดอก คือใบกระถิน ใบกระถินป่าชู่ คือกันมาเลย พอแต่หมากมันบอกกัน
อย่าแข็งแรงเลยนะ
มีแต่เขาหน้าแซงเลย เขียวหุงอยู่ เฮามาส่งโต โตว่าโตอยากมือ โตบ่อยากมือก็ยาปะ ไปบ้านทำไม่เท่า
ตัว จะให้ด้วยที่ เนี่ยเราไม่ได้
พอสำนี้เนาะคลิปนี้ บ๊ายบายบ๊ายบายแอป แอปบ๊ายบาย
ไปเด้อ บ๊ายบาย